ภายในสมเดือนถ้าพวกคุณยังลดน้ำหนักลงไม่ได้ผมจะไม่ทำแค่สั่งย้ายพวกคุณอย่างเดียวแต่จะทำให้พวกคุณไม่ต้องเป็นโปรดอีเย สุขภาพร่างกายอ่อนแอมีความเสี่ยงโรคหัวใจไตไขข้อเบอาหวานความดันไม่ผ่านการประเมินกูว่าตายเหอะพวกเราต้องเกิดบรดาเป็นด,ด,ดวงเมื่อวะอะไรมึงวะถ้าเคยดีเนาะถ้าาหนักหนึ่งร้อยโลบนโลกเนี่ยบรรดาวคารหนักแค่สามสิบแปดโลเองนูเว้ยดูทรงแล้วสามเดือนพวกจ๋าไม่รอดแน่ใช้วิธีผมดีกว่ามื้อเช้าไข่ต้มสองฟองร้อยสิบห้าแคลมื้อกลางวันอกไก่ร้อยสิบเจ็ดแคลปริมาณโปรตีนสามสิบห้ากรัมยุ่งยากขนาดเนี้ยหาแดกดขนหนวะหาแดกได้ที่นี่แหละครับแดกที่นี่ก็ได้ครับเรากออองงงงเเห็นิิววววะะพพกกรรา่่แมขจ นี่มีเทรนเนอร์ที่จะมาช่วยพวกจ๋าดูแลเรื่องลดน้ำหนักมีีะไม่กลับละครับกลับไกแคนไหมครับไอแคนกลับบ้านทางเดียวกับมีเลยครับมีอยู่คอนโดตรงไอแคนกลับบ้านทางนั้นเลยครับกลับกับเพื่อนผมด้วยครับปลอดภัยครับ พวกจะไปสอบปากคำชาวบ้านแถวนี้ดูว่าใครมีเบาะแสอะไรที่พอจะสายถึงตัวคนร้ายได้บ้างจะถามเรื่องปนนะครับปนอะไรปนรถขนเงินครับป้าเมื่อไหร่เมื่อเช้าครับคนร้ายกี่คนสองครับป้าปนไปเท่าไหร่ห้าล้านขอบใจมากที่ให้ข้อมูลครับป้าคนนี้คนร้ายเว้ยไม่เคยดูหนังเอวะสุดท้ายอ่ะคนร้ายแม่งคนใกล้ตัวเว้ยเลอะเธอแล้วมึงหักมุมไงหักมุมคนรอบตัวมีน่ะไม่ค่อยชอบตำรวจ คนเกลยียดตำรวจอะเรื่องปกติอยู่แล้วแต่บางคนก็ชอบตำรวจนะเพราะว่าตำรวจบางคนเนี่ยก็น่ารักดีโอ้ย ขอแรงกว่านี้กนหน่อยไม่ได้ยังไงเออแรงดี